สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายนะคะ ตอนสายๆ ของวันที่ 22 ตุลาคม 2567 คุณครูแมวเหมียวก็เพิ่งเสร็จเวียกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ โอ้ ไปวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ในงานกฐินนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมา มาล้างรถ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ จะส่งพัสดุไปหาน้องสาว จิหล่อ จิหล่อ ส่งจิหล่อ ซื้อจิหล่อมาแล้ว มันแซ่บหลาย แล้วก็เอื้อยก็เฮ็ดแซ่บนำ ก็เลยส่งไปให้น้องสาวอยู่ทางโคราชนะคะ คุณครูไก่ ก็เลยมีเวลาว่างกับเมื่อกี้นี่ก็ไปเบิ่งหมอลำนะ เลื่อนไปหาคนที่ฮักที่แพงนะคะ เมื่อกี้ก็ไปพ้อคลิปน้องมานะซะนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เพิ่นฮ้องเพลงในบทของพระปิ่นแก้ว แล้วก็เพิ่นก็มาลำอยู่หน้าเวทีใส่ชุดเพชรสีทอง ป๊าด มาคือหล่อแท้ละ ใส่ <laughs> อีหยังล่ะ เอิ้นหัวอีหยังล่ะ ที่สวมใส่หัวมอญเป็นคือมงกุฎเพิ่นนะ ป๊าด อันนั้นก็เป็นอันเก่าอันเพิ่นที่เคยใส่ แล้วก็เป็นอันที่มัก ก็เลยเห็นแล้วก็ป๊านะ อดใจบ่ได้ที่จะเว้าถึงพระปิ่นแก้ว หล้านางเอ้ยเนาะค่ะ คันได้ยินเสียงอ้ายว่าซั่น คุณครูก็ลำบ่เป็นเด้อ เลยเว้าเอา หล้านางเอ้ย คันได้ยินเสียงอ้ายต้องเว้าใหม่เด้อ พ่อแม่เอ้ย คันได้ยินเสียงบักหล้า <laughs> นะคะ คนสิได้ยิ้มแก้มปิ เบิ่งรีแล้วรีอีก คันแม่นสมัยแต่กี้เนาะ เป็นเทปก็สิยานเบิดแล้วล่ะนะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> จื่อได้อยู่บ่ เอาเทปไปฟัง เพลงใดมักก็รีมาฟัง แล้วก็มันยานก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ให้มันหดเข้าว่าซั่น มันก็ใส่ได้ผลอีหลีเด้เนาะค่ะ คุมื้อนี้ก็คือสามารถที่รีกลับไปรีกลับมาเล่นวนอยู่หั่นจนท่องกลอนได้ จนสามารถที่จะเว้าได้ คุณครูน่ะก็ฟังคือกันนะ จื่อได้คือกันนะ แต่ว่ามันเฮาลำบ่เป็นก็ได้แต่เว้าแค่นี้ล่ะ ออดอ้อนพ่อแม่เอฟซีอยู่ด้านหน้าเวที เว้าถึงพวงมาหลอกมาลัยที่ได้นู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> มาคือโพดคือโพแท้ผู้บ่าวน้อยภูพานนี่นะคะ ความเป็นตาฮักเป็นตาแพงนี่ นับมื้อหลายเนาะ ยิ่งคุมื้อนี่เพิ่นเว้าหยอกกันกับพ่อวัด พระเอกวัด สมัยแต่กี้ที่เพิ่นมาอยู่ในหยังก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆ นะคะ คนดูแลเพิ่นก็คือพ่อวัดนะคะ ได้มาลัยพวงแรกก็อยู่ในช่องของพ่อวัดนะคะ คุมื้อนี้ก็ แล้วช่วงหนึ่งเพิ่นก็หายจากกันไป แล้วก็จื่อได้บ่ คลิปเรียกน้ำตาที่น้องมานะน่ะไปหาพ่อวัดอยู่เทิงรถ แล้วก็ไห้กัน พ่อวัดก็น้ำตาตกน้ำตาย้อย นึกว่าลืมกันไปแล้ว ลืมพ่อไปแล้ว บักหล้าเพิ่นดังเพิ่นปังซี้นะ พ่อเพิ่นก็เริ่มที่จะแบบ อาจจะมีพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีก็อาจจะบ่ได้เพิ่มขึ้นหลายคือแต่กี้แต่เก่าจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ ปัญหามาในฤดูกาลนี้เพิ่นบัดนี้เพิ่นก็หยอกกันนะคะ แพงกันนะคะ ก็เป็นภาพที่พ่อๆ แม่ๆ ก็ดีอกดีใจนะคะ เห็นพ่อลูกเอิ้นพ่อลูก พ่อเงาะลูกเงาะเนาะค่ะ ก็เป็นภาพประทับใจ เห็นกันก็ถือว่าเป็นการซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน ใช้ประสบการณ์ของพ่อเงาะเพิ่น แล้วก็ใช้ความสามารถของเจ้าของนะคะ มีผู้บอก มีผู้คอยสอน มีผู้คอยแนะนำ เฮ็ดจั่งใดความดังความปังของเจ้าของก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ดีใจเนาะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นได้มาลำ มาแสดงในบทของ พายหยังเกาะ พระปิ่นแก้ว แม่นพายพระปิ่นแก้ว <laughs> เบิ่งหลายหลายคณะเลยสิอยากหลงได้นี่ <laughs> พระปิ่นแก้ว เสร็จแล้วเหมือนกับเพิ่นได้แจ้งเกิด เห็นแต่เก่าก็คือฮ้องเพลง แม่นบ่ ฮ้องหมอลำ ฮ้องเพลงนั่นเพลงนี้ มันก็ม่วนในรูปแบบของเพิ่นที่เฮาชื่นชมชื่นชอบอยู่แล้ว ในการแสดงบทบาทหมอลำที่บ่ทันได้โดดเด่น มาคราวนี้คือแบบได้กลอนที่แบบโดดเด่น แสดงเป็นตัวเด่น บทเด่นในบนเวทีนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ก็เลยแบบยิ้มแก้มปริ มีผู้ใดเบิ่งหลายกว่าหนึ่งรอบน้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ย สามารถแสดงใต้คลิปของคุณครูได้เด้อ มื้อใดเนาะสิมาทางสกลนครเนาะ ครูก็บ่ได้เช็คคิวงานมา จั่งได้พ้อกันเด้อล่ะเด้อ ยังคิดฮอดคิดถึงนะคะ กิจกรรมดีๆ ที่เคยเฮ็ดร่วมกันนะคะ แก้มน้อยๆ ที่เคยหอมก็ยังคิดพ้ออยู่เด้ <laughs> นะคะ คิดฮอดอีหลีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็โชคดีที่เพิ่นเติบโตแล้วก็สามารถที่จะแบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เฮือนซานหลังใหญ่ รถเรือที่กำลังจะมีใหม่ ก็ต้องฝันก็สิเป็นจริงคือเก่า ก็ให้กำลังใจคือเก่า ก็ให้บักหล่าสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง เป็นที่ฮักที่แพงคือเก่าคือเก่าเด้อค่ะ เอาเว้าม่วนๆ แล้วก็ฟังเพลงบทลำของเพิ่นนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ยิ้มแก้มปริ แล้วก็ท้ายคลิปมีเพลงม่วนๆ ให้คิดพ้อบักหล่าคือกันเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอาทักทายเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ
คนส่งสายใต้พาใจร้าวรอน เมื่อคราได้พบบังอร สาวคนงามอยู่ที่ท่ารถ น้องส่งยิ้มหวาน น้องครานสวยงามหมดจด พี่คนขับรถ น้องขายตั๋วอยู่ที่สถานี รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมา จากไกลไปแล้วลับตา คิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง 2-3 วัน อยู่เนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้ หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉัน สวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตั๋ว ส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอน รักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมายฝากข่าวไปถึงสามวัยดูแลหัวใจพี่ชายให้ดี ทำตกหล่นไว้ ที่สายใต้ในสถานีฝากน้องช่วยดูให้ทีเพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมาจากไกลไปแล้วลับตาคิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง2-3 วันดูเนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉันสวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตัวส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอนรักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมายฝากข่าวไปถึงสามวัยดูแลหัวใจพี่ชายให้ ดี ทำตกหล่นไว้ ที่สายใต้ในสถานีฝากน้องช่วยดูให้ทีเพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ